รูปแบบของ การสร้างจังหวะหรือการเดินจงกรมเนี่ย ให้มีความรู้สึกไปพร้อมๆกัน กายเราก็มีลักษณะ พลิกมือคว่ำมือยกมือ ให้มันรู้ อย่าไปรู้ตอนอื่นให้มันรู้ไปพร้อมๆกัน เพื่อให้มันเป็นระเบียบ เฉพาะเรื่องเฉพาะราว เรามาหัดตรงนี้กันไม่ยากเหงื่อไม่ไหลหรอก ไม่เหมือนกับเราทำไร่ทำนา ทำงานการอันอื่น แต่ว่าการเจริญสตินี่ เป็นของง่ายๆเป็นของเบาๆอย่าไปเพ่งเครียดใจร้อน ใจดีๆเอาไว้ก่อน หายใจโล่งๆเอาไว้เราก็ตั้ง สติเอาไว้กับกายเคลื่อนไหวไปมา บางทีมันอาจจะไม่มีสติ มันอาจจะหลงคิดมันอาจจะง่วงนอนอาจจะ ปวดขาปวดหลังปวดเอว อันนั้นก็ มันมาบอกให้เรา ค่อยมันบอกให้เรารู้ว่ามันคืออะไร ความง่วงก็บอกว่านี่คือความง่วง ความคิดมันก็บอกว่านี่ความคิดมันไม่ใช่สติ ความปวดความเมื่อยมันก็บอกเราว่านี่คือความปวดความเมื่อยคืออาการที่มันเกิดขึ้นกับกาย คล้ายๆมันบอกเราเราก็ดูเอาเห็นเอา เห็นบ่อยๆเห็นบ่อยๆก็ชี้ได้เลยว่า นี่คือ ความง่วงภาษาธรรมเรียกว่านิวรณธรรม มันเป็นของที่กั้นจิตไม่ใช่เป็นมิตรของเรา เราก็หาวิธีที่จะ เปลี่ยนความง่วงให้เป็นความรู้สึกตัว ให้เป็นความรู้สึกตัว แล้วมันก็เปลี่ยนได้แม้นมันเกิดแล้วเกิดอีกเราก็เปลี่ยนเป็นความรู้สึกตัวซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นกัน เพราะเราจะต้อง ตั้งตรงนี้จะต้องสร้างตรงนี้ เปลี่ยนมาเป็นอันนี้คือความรู้สึกตัวนี่ อะไรอะไรที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจเรานี่เอาเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัวได้ทั้งหมด มันเป็นของสากล มันไม่เหมือนอย่างอื่น ไม่เหมือนวัตถุอย่างอื่น ความหนาวก็ต้องห่มผ้า ความร้อนก็ต้องอาบน้ำการหิวก็ต้องกินข้าวอันนั้นมันเป็นคนละเรื่องกัน แต่ว่าสิ่งที่เราสร้างอยู่นี่อันเดียวเท่านั้นเปลี่ยนไปแต่พื้นตะพือ เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัวตะพื้นตะพือให้มันตรงกันข้ามถ้ามันหลงก็เปลี่ยนเป็นตัวรู้อย่างเนี้ย ถ้ามันทุกข์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวรู้อย่างเนี้ย ถ้ามันปวดมันเมื่อยก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวรู้สึกตัวอย่างเนี้ย ถ้ามันง่วงเหงาหอนอนก็เปลี่ยนเป็นความรู้สึกตัวอย่างเนี้ย เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัวได้ทั้งหมดสิ่งที่มันแสดงออกทางกายทางจิต แม้แต่ตามันเห็นรูปก็เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัว หูได้ยินเสียงก็เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัว อะไรอะไรทั้งหมดนั่นแหละเปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัว หัดให้มันกลับมาตรงนี้กลับมาตรงนี้ทางนี้ เที่ยวทางตรงนี้เดินตรงนี้ เหมือนกับทางที่เราเดินจงกรม ทีแรกก็ไม่มีทาง แต่เราเหยียบไปเก้าสองเก้ารอยเท้าของเราที่เหยียบไปเหยียบมา กลับไปกลับมามันก็กลายเป็นทาง โล่งเตียน แสดงถึงเป็นหนทาง แล้วการก้าวไปก็สะดวก การเหยียบไปครั้งแรกก็จะ ไม่ค่อยเป็นทางเท่าไหร่แต่ว่าเดินกลับไปกลับมาก็เป็นทางการปฏิบัติธรรมการเปลี่ยนอะไรอะไรมาเป็นความรู้สึกตัวนะความรู้สึกตัวจะเป็นร่องรอย ของทาง ชีวิตของเรา ชีวิตของเราต้องดำเนินไปในทางนี้ แต่เวลาได้มันหลงมันจะเปลี่ยนของมันไปเองถ้าเรามันได้ทางแล้ว ขอให้ฝึกกันให้มันได้ทางเสียก่อน ลำดับลำนำให้มันได้ทางเสียก่อน เอากายเป็นนิมิตไปก่อน เอากายก็เอามาเป็นวัตถุเอามาเป็นรูปแบบเอามาเป็นจังหวะ ให้มันตามทางไปเสียก่อนสิบสี่จังหวะตามไปสิบสี่ครั้ง หัดทีแรกก็ลำดับลำนำสักหน่อย ต่อไปต่อไปมันก็ง่ายหรอกอาจจะไม่เป็นจังหวะก็ได้ต่อไปนะ เป็นตัวรู้ทั้งหมดแล้วชีวิตเรา เราได้ใช้มันแล้วใช้ตัวรู้แล้วเพราะมันมีมันมากเหลือเกิน จนเป็นมหารู้ในชีวิตของเรา เรื่องกายเรื่องใจทั้งหมดเป็นสมบัติของความรู้สึกตัวทั้งหมด ตอนนั้นแหละมันจะเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละเหตุอยู่ตรงไหน มันก็ต้องมีผลอยู่ตรงนั้น ผลจากความรู้สึกตัวเนี่ยกลายเป็นวิปัสสนาญาณ รู้แจ้งเกิดเรื่องทางปัญญา สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เมื่อถึงตอนนั้นแล้ว แต่ว่าตอนนั้นอาศัย คำพูดคำบรรยายไม่ได้ ตัวของเราเองจะเป็นปัจจัตตังรู้เอาเอง ว่าแต่เราสร้างความรู้สึกตัว แต่ถ้าเราสร้างความรู้สึกตัวได้แล้ว เริ่มต้นได้แล้วจับหลักได้แล้ว เวลาที่มันไม่ใช่ความรู้สึกตัวมันหลงมันไม่เอาความหลง ภาษาอะไรความโกรธความทุกข์ความวิตกกังวลความเศร้าหมอง มันหยาบคายไม่ต้องไปอดไปทน ถ้ามีความรู้สึกตัวดีแล้วนะ มันก็ หมดไปเองเหมือนกับความมืด ที่อยู่ในรอบตัวเรา พอมีแสงสว่างความมืดมันก็หมดไปเอง ชีวิตของเราทั้งหมด ในตัวรู้กับตัวหลงเท่านั้น ถ้ามีตัวรู้ตัวหลงก็ไม่มีถ้าไม่มีตัวหลงเรา ความวิตกกังวลสมองความโลภความโกรธมันเกิดขึ้นไม่ได้ ต้นตอของ อกุศลทั้งหลายมันเกิดจากความหลง เพราะฉะนั้นเรามาจัดสรรชีวิตของเราให้เกิดความรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่อง ไม่ไปต้องไม่ต้องไปทำอะไรหลายอย่าง มาสร้างความรู้สึกตัวสร้างความรู้สึกตัว วัสดุอุปกรณ์ก็มีเอามาผิดออกมาผิดออกมาผิดออก ให้มันเกิดความรู้สึกตัวต่อต่อกันไปต่อต่อกันไปยาวไปมาก ไม่ยาก แต่บางคนไปคิดเป็นเรื่องยากพอจะสร้างสติก็เอาจริงเอาจัง อ่าจะเอาให้ได้เพ่งเข้าไป แล้วก็กลายเป็นความเครียดกลายเป็นความเบื่อ กลายเป็นการเข็ดหลาบไปเลย ไม่ใช่ไปจริงจังอะไรรู้เบาๆรู้เบาๆรู้ซื่อๆไม่ต้องไปใช้สมองใช้เหตุใช้ผล วัตถุที่ทำให้เกิดความรู้ก็มีอยู่ ทำเบาๆรู้เบาๆให้มันแม่นๆรู้สึกตัวรู้สึกตัวก็ใช้ได้แล้ว อย่าไปหาคำตอบว่าฉันรู้หรือเปล่าถูกหรือเปล่าผิดหรือเปล่า อย่าเพิ่งตอบว่าผิดว่าถูก เอาทิ้งไปเลยอันความผิดความถูก ความได้ความเสียเอาทิ้งไปเลย เพียงแต่เรารู้สึกตัวรู้สึกตัว มันผิดก็รู้สึกตัวเนี่ยมันถูกก็รู้สึกตัวเนี่ย มันสุขก็รู้สึกตัวเนี่ยมันทุกข์ก็รู้สึกตัวเนี่ย มันเกิดอะไรก็รู้สึกตัวเนี่ย รู้สึกตัวรู้สึกตัวไป ความรู้สึกตัวนี่แหละ มันจะเป็นตัวเฉลย มันจะเป็นตัวเฉลยชีวิตทั้งหมดเลย เราไม่ต้องไปหาเหตุหาผล มันเหนือเหตุเหนือผล ความรู้สึกตัวเหตุผลยังไม่ใช่สัจธรรมหรอก ความรู้สึกตัวรู้สึกตัวอาจจะรู้ไม่จริงที่แรก อาจจะครึ่งรู้ครึ่งหลงก็ช่างหัวมัน หลงไปบ้างกลับมารู้หลงไปบ้างกลับมารู้ มันจะเก่งตอนที่เรากลับมารู้นี่แหละ ไม่ได้เก่งตอนที่เรานั่งนานๆเราเดินนานๆเราไม่หลับไม่นอนอันนั้นไม่ใช่ มันจะเก่งต่อเมื่อเรา กลับมารู้สึกตัวสร้างความรู้สึกตัวจะนั่งจะนอนจะ ยืนเดินอะไรก็ได้ ไปไหนมาไหนก็ได้ถ้าเรามีความรู้สึกตัวนะ เมื่อมันไม่ใช่ความรู้สึกตัวก็เปลี่ยนมาเป็นความรู้สึกตัวอย่างนี้ ทั้งหมดเลยเนี่ยเอามา ตัวเป็นตัวปฏิบัติปฏิบัติก็คือการกลับมา ปฏิคือกลับมาตั้งไว้ เช่นเราไม่สติตั้งไว้ที่กายของเรา มันอยากจะหลงไปทางอื่นก็กลับมาตั้งไว้อีก มันหลงไปอีกก็กลับมาตั้งไว้อีกถ้ากะได้กลับมาหลายเที่ยวหลายครั้งหลายหน มันจะเอียงมาทางนี้ง่ายที่จะไม่หลง ที่แรกง่ายที่จะหลง ถ้าเรากลับมาบ่อยๆกลับมาบ่อยๆมันก็ง่ายที่จะไม่หลง มันเป็นอย่างนั้นธรรมชาติกฎของธรรมชาติ ธรรมชาติของกฎธรรมชาตินี่ยิ่งใหญ่ ความรู้สึกตัวความหลงตัวนั้น มันอยู่กับการกระทำของเรา อย่าไปคิดว่าเราทำไม่ได้เราทำได้ มันอยู่กับความรู้สึกตัวเข้าข้างความรู้สึกตัว สร้างความรู้สึกตัวเอาไว้ วิธีที่เราปฏิบัตินี่ จึงมีความมั่นใจมากๆถ้ายกมือเป็นรู้สึกตัวเป็นนั่นแหละ เป็นมรดกเป็นสมบัติของเราแล้ว มีมือสองมือมีแขนสองแขนเนี่ย เอามาวางไว้บนเข่าก็มีเข่าพลิกมือขึ้นข้างขวาข้างซ้าย รู้ได้ทุกคนรู้ได้ทุกคน แม้นมันไม่รู้ก็พยายามให้มันรู้ เพียรตรงนี้เพียรรู้ขยันรู้ เรียกว่าความเพียร การขยันรู้เรียกว่าภาวนา ภาษา ภาษาวัดวัดเรียกว่าภาวนา ภาวนาก็คือขยันรู้ แล้วมันก็ขยันได้สิบสี่จังหวะคือความขยันที่ชอบทำ ในการปฏิบัติธรรมในการเจริญสติ สิบสี่จังหวะพอดีพอดีกับจังหวะที่รู้พอดี การยกมือแต่ละครั้งไม่ไวไม่ช้าพอดีพอดี เป็นลำดับลำนำจังหวะพอดีวรรคพอดี ลู่เอาลู่เอา มันมีความพอดีกับสิบสี่จังหวะกับก้าวเดิน ความรู้สึกสึกตัวกับการก้าวแต่ละก้าวพอดีพอดี ไม่ทำให้เนิ่นช้า ไม่ทำให้ถี่จนเกินไป ลักษณะของการเดิน แต่ละชีวิตอาจจะห่างถี่ต่างกันคนหนุ่มๆอาจจะแข็งแกร่งอาจจะเดิน ชึบๆได้ดีสำหรับคนแก่อาจจะเดิน ชับๆตามกำลังความถ่วงตัว ก็เอาไปตามจังหวะของความ พอดีของแต่ละคน ไม่ต้องไปถามว่าทำไวดีทำช้าดีเดินช้าหรือเดินไวมันดี ไม่ไม่ต้องถาม เอาความพอดีของตนเอง มันมีอยู่กับเราแล้ว การยกมือสร้างจังหวะ บางที จังหวะทีก็มี จังหวะทีจังหวะไวมันใช่ตอนไหน อาจจะใช่ตอนที่มันง่วงเหงาหานอน อาจจะใช่ในตอนที่มันคิดเพ้อฝันไปทางอื่นก็เรียกกลับมา ให้มัน ทุ่มน้ำหนักลงไป ให้มันได้รู้สึกตัวปลุกให้มันรู้สึกตัวการเดินก็เหมือนกัน ทีมันก็เดินช้าๆก็ได้เพราะมันรู้สึกตัวดี บางทีมัน เลือนเลือนลางๆก็ จับเข้าไปจับเข้าไป แบบตบเท้าเข้าไป อย่าแบบเนิบเนิน แบบตบเท้าเข้าไปจับจับเข้าไปใส่ใจลงไปใส่สติลงไปใส่ความเพียรลงไป มีศรัทธาลงไปมีความอดทนลงไป หลายๆอย่างเสริมกำลังเข้าไป เสริมกำลังเข้าไปอย่าเดียวดายการปฏิบัติธรรม อย่างน้อยก็เราเอาเยี่ยงอย่างกัน อย่างน้อยเราก็คิดคิดถึงพระพุทธเจ้า พระศาสดาของเราพระองค์ก็ทำอย่างนี้ อย่างน้อยก็เหล่าพระสาวกพระอรหันต์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในโลก ก็เพราะทำอย่างนี้ เวลานี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ มีผู้มาพูดให้ได้ยินกับหูเรา มีผู้มาบอกให้เราก็เห็นท่านบอกท่านสอน ยกมือให้เราดูเดินพาเราเดินให้เราดู อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนใกล้เคียง ที่อยู่ที่นี่หลายชีวิต เราไม่เดียวดาย หลายอย่างแล้วเราก็มีศรัทธา ว่ามีจริงพระพุทธเจ้ามีจริงพระธรรมมีจริงพระสงฆ์มีจริงบาปบุญมีจริง แล้วเราก็สัมผัสดูความรู้สึกตัวก็มีจริงๆสัมผัสดูกับความหลงก็มีจริงๆความหลงกับความรู้มันก็ต่างกันจริงๆแล้วเราก็เปลี่ยนความหลงเป็นความรู้ก็เปลี่ยนได้จริงๆแล้วความรู้สึกตัวก็เป็นธรรมจริงๆความหลงก็ไม่เป็นธรรมจริงๆ หรือบางทีมันโกรธ สัมผัสลองดู แล้วความไม่โกรธก็สัมผัสลองดูแล้วก็เปลี่ยนความโกรธเป็นความไม่โกรธลองดู แล้วเราก็เปลี่ยนได้จริงๆความไม่โกรธก็เป็นธรรมจริงๆความโกรธก็ไม่เป็นธรรมจริงๆแล้วมันไม่มีคำถามจริงๆมันก็เป็นของรู้ได้ด้วยตนเองจริงๆนะคือสัจธรรม สัจธรรมคืออย่างนี้ อาจจะไม่มีคำถาม เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นสัมผัสเรา บุญก็คือความรู้ตัวเองจนไม่หลงกับเรื่องของตัวเอง ไม่ให้กายไม่ให้ใจมันหลอกได้ ไม่หลงรู้จักตัวเองตามความเป็นจริง เวลาใดมันหลงไม่ให้ความหลงมันหลอก มีความรู้สึกตัวความหลงก็หายวับไปเลย ไม่เสียเวลาไปกับความหลงไม่เสียเวลาไปกับความโกรธ ไม่เสียเวลาไปกับความสุขความทุกข์ มีแต่ความรู้สึกตัว ได้ใช่ทันที ความรู้สึกตัวก็ เป็นประโยชน์ต่อกายต่อใจเราทันที เรียบง่ายทันที เบาทันทีวางทันทีหยุดทันที หมดไปทันที ไม่ใช่เรื่องการทดลอง มันเป็นการสัมผัสสัมพันธ์การปฏิบัติธรรม จึงเป็นเรื่องชีวิตของเราล้วนล้วน ทุกคนมีสิทธิเหมือนกัน อย่ามาเอาความหนุ่มความสาวอย่ามาเอาความแก่ความเฒ่ามาอวดมาอ้าง อย่ามาเอา เพศ ลัทธินิกายมาอ้าง โอ้ยหลวงพ่อเป็นพระหลวงพ่อก็ทำได้ พวกฉันเป็นพระว่าญาติโยมพวกฉันก็ทำไม่ได้ไม่ใช่เด็ดขาด ไม่ถูกเด็ดขาด เป็นการกล่าวตู่พระธรรม เราความรู้สึกตัวอยู่กับพระก็คือความรู้สึกตัว อยู่กับฆราวาสญาติโยมก็คือความรู้สึกตัวอยู่กับคนหนุ่มก็คือความรู้สึกตัว อยู่กับคนแก่ก็คือความรู้สึกตัวอยู่กับเพศหญิงเพศชายก็คือความรู้สึกตัวเหมือนกัน นั่งอยู่ในวัดคือความรู้สึกตัว เดินอยู่บนถนนหนทางถ้ามีความรู้สึกตัวก็คือความรู้สึกตัว ถ้าเราทุกคนมีความรู้สึกตัวเราก็เป็นคนคนเดียวกัน เมื่อเรามีความรู้สึกตัวเราก็ไม่โกรธไม่โลภไม่หลงเหมือนกัน มันจริงขนาดนี้แหละ สัจธรรมมันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไปขอ อาศัยไปขอ มาสร้างเอาด้วย ตัวของเราเอง มีศรัทธามานั่งอยู่ที่นี่แล้วพร้อมแล้ว มี รูปธรรมมีนามธรรมเป็นสมบัติของเราแล้ว มันมีศรัทธามันมีความเพียรมันมีบรรยากาศบรรยากาศวันนี้ ไม่ใช่วันนี้วันเดียวมันมีอีกไปหลายวันในชีวิตของเรา เราทำความเพียรแบบนี้ มันจะมีอีกวันข้างหน้าต่อไปอีก ถ้าเราทำความชั่ววันนี้มันจะมีวันข้างหน้าในความชั่วไปอีก ความชั่วต่อให้เกิดความชั่วเลยไป ความหลงก็ต่อให้เกิดความหลงเลยไป ความโกรธก็ต่อให้โกรธความโกรธเลยไป วันนี้เรามาต่อเอาความรู้ ความรู้มันก็ต่อเอาความรู้เลยไป มันต่อติดแล้วมันก็งอกไปเลยนะ แต่นี่มันยังต่อไม่ติดมันยัง ครึ่งหลงครึ่งรู้กัน พอต่อให้มันติดแล้วมันไปของมันเอง นะกี่วันกี่ปีมันก็รู้อยู่ตรงนั้นรู้อันเดียว ความรู้วันนี้เรายังยังไม่ชัดเจนเพราะมันถูกแบ่งถูกแยกแต่ความรู้วันข้างหน้า ถึงเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยถึงเวลาเราจนจริงๆนะมันจะช่วยเราได้ เวลานี้เรายังมีทางออกทางอื่นเช่นเวทนา เวทนามันเกิดขึ้นกับเราเราอาศัยอิริยาบถเปลี่ยนมันได้ แต่เวทนาขณะที่มันเกิดขึ้นกับเราเราไม่มีอิริยาบถนะ ตอนนั้นเราจะเก่งตอนนั้นด้วย อิริยาบถเนี่ยทำให้เราไม่เห็นเวทนาชัดเจนไม่ได้บรรลุธรรม ถ้าเวลาใดที่ไม่มีอิริยาบถแล้วทุกข์ก็ทุกข์นอนอยู่กับหมอนกับเสื่อนะเราจะอยู่ยังไง ตอนนั้นแหละเราจะเก่งเพราะเราฝึกไว้แล้ว เดี๋ยวนี้อิริยาบถมันบังเวทนา ไม่ทำให้เราเห็นเวทนาชัดเจน ไม่ได้ขี้หน้าเวทนา เวทนาสักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา สักวันหนึ่งเราจะต้องพูดคำนี้ออกมาได้ กายก็สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ธรรมก็สักว่าธรรมไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาวางปัวปะไปเลย เดินไปอย่างเบาวิวไปเลยไปนะ ไม่อะไรไม่มีอะไรขวางกันเดี๋ยวนี้มันยังขวางหน้าเราอยู่ มีตนอยู่ในกาย ปวดก็เราร้อนก็เราหนาวก็เราคือกายเอามาเป็นตัวเป็นตน เป็นสุขเป็นทุกข์เพราะเรื่องของกาย เสียเวลากับเรื่องของกาย หยุดยั้ง ขัดขวางเรื่องของกาย พอเราทำไปทำไปเราจะเห็นว่ากายนี่เป็นกายไม่ใช่สัตว์บุคคล ตัวตนเราเขาเป็นสักว่ากายที่มันเกิดเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม ขึ้นมาแล้วก็อาศัยรูปกายเหมือนพ่วงเหมือนแพ พ่วงแพมันก็ผุก็พังมันก็เน่าถึงคราวที่มัน ผุมันพังมันเน่าเปอะปะรักษาเท่าไรก็ไม่หยุดก็ เราก็ ขึ้นฝั่งได้เลย เราไม่ต้องไปแบกไปตาม เอาไว้ตรงนี้ มันเรานั่งบนเรือถึงคราวที่เรือเราพังเราก็ขึ้นฝั่งอาศัยเป็นพ่วงแพเพื่อข้ามฝั่งข้ามพ้น เวทนาก็เหมือนกันที่มันสุขมันทุกข์ก็คือเรา พอเราเห็นไปเห็นไปมันไม่ใช่เราเวทนาสักว่าเวทนา มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเราเสียเวลาเพราะเวทนา เป็นสุขเป็นทุกข์ อันนี้พอเราเห็นโอ้เวทนาเนาะบางทีเวทนาบางอย่างต้องขอบคุณ ขอบคุณเขาเราได้บรรลุธรรมเพราะเวทนา ขอบคุณเขา ไม่เอามาเป็นสุขไม่เอามาเป็นทุกข์มาเอาเอามาเป็นการบรรลุธรรม เอามาเป็นการบรรลุธรรมมาเป็นการ ช่วย ช่วยเขา เพราะเขาไม่มีเวทนาเขาก็ไม่ใช่รูปใช่กาย เช่นร้อนเช่นหนาวปวดเมื่อยอย่างนี้ หิวอย่างเนี้ย น่าขอบคุณเขาถ้านั่งอยู่นานๆไม่รู้จักปวดมันก็ไม่ใช่กายไม่ใช่รูป มันไม่ใช่รูป ถ้าไม่รู้จักร้อนจักหนาวไม่รู้จักหิวมันก็ไม่ใช่รูป เขาแสดงออกถึงเป็นการสัญญาณภัยของเขา เพื่อเขาจะอยู่รอด เราก็ได้ปัญญาแต่ก่อนเรามาเป็นสุขมาเป็นทุกข์ บัดนี้ออกมาเป็นปัญญา เวทนาสักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ต่อไปถ้าเราเก่งมากๆอาจจะไม่ร้องโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ร้องด้วยความเจ็บไข้ได้ป่วยร้องด้วยความเจ็บปวด อะไรก็หมดเนื้อหมดตัว วันนี้เราไม่หมดเนื้อหมดตัวเราเห็น เราเห็นนี่เออนี่กายนี่เวทนา ที่มันเกิดขึ้นกับกายกับใจของเราเป็นสุขเป็นทุกข์ เราก็เห็นไม่ใช่ตัวตนอยู่ตรงนั้น ตัวตนอยู่ในสุขในทุกข์ไม่มีมีแต่ปัญญา เห็นไปเห็นมาเห็นเป็นรูปเป็นนามไป เป็นรูปธรรมเป็นนามธรรม ทั้งกายก็ดีทั้งเวทนาก็ดีทั้งจิตก็ดีทั้งธรรมก็ดีเป็นรูปธรรมนามธรรม ย่อลงให้เรา มันไม่ใช่อะไรที่ไหนที่แท้มันคือรูปเนี่ยนะ มันคือรูปคือนาม มันรู้จักปวดเป็นมันรู้จักเจ็บเป็น มันรู้จักร้อนมันรู้จักหนาวเพราะมันเป็นรูปเป็นนาม เป็นเรื่องของรูปของนาม ถ้ามันไม่มีรูปไม่นามมันก็ไม่มีความดีความชั่ว คนก็ไปสวรรค์นิพพานไม่ได้ทำดีไม่เป็นละความชั่วไม่เป็นมันมีรูปมีนามมันจึงมาความชั่วมาทำความดี มันมีรูปมีนามจึงช่วยกันเป็น ช่วยกันได้ ช่วยให้ หมดทุกข์หมดโรคหมดภัยได้เพราะมันไม่รูปไม่นาม ขนส่งกันได้ พูดออกไปสอนออกไปทำออกไปคิดออกไปอาศัยรูปนามมาทำความดี ถ้าเห็นแล้วบัดนี้ แต่ถ้ายังไม่เห็นเนี่ยรูปนามก็ทำความชั่ว เอารูปไปทำชั่วเอานามไปทำชั่ว ก็เป็นผลกระทบต่อกันและกัน อันนี้พอเราพอรู้จักมันก็โอ้จะใช้รูปนี่ทำแต่ความดีจะใช้นามนี่ทำแต่ความดีอันนี้นะ นี่ปฏิบัติมันไปอย่างนี้ ไม่ใช่ไปเห็นอะไรที่ไหนนอกจากตัวเราไม่ใช่นะเห็นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับกายที่เรามีสตินี่แหละอย่างน้อยเราเห็นความรู้กับความหลง นี่ ตรงนี้หันหน้าหันตามาตรงๆอย่างนี้ ถ้ามีสายตาก็มองตรงๆปฏิบัติตรงๆ ปฏิบัติ ดีคือทำอย่างนี้แหละตรงเข้ามาตรงนี้รู้อย่างนี้รู้อย่างนี้ อย่าไปรู้อันอื่นไปเห็นเทวดาอยู่ก้อนเมฆนู่น ไม่ใช่เทวดาก็เกิดขึ้นจาก ที่เรามีสติละอายความชั่วไม่กล้าคิดชั่วไม่กล้าทำชั่วไม่กล้าพูดชั่ว ไม่ต้องอายอันอื่นอายตัวเองอายความคิดตัวเองอายความหลงโอ้ยความหลงมันสกปรก เอาความรู้ไปใส่ล้างออกไป ไม่เปื้อไม่เปื้อนกับอันใดเลยถ้ามีความรู้สึกตัว หมดจดสะอาดหมดจด ไม่กล้าคิดชั่ว ถ้าไม่คิดชั่วทำไมไม่คิดชั่วเพราะไม่หลง ทำไมไม่หลงเพราะรู้สึกตัว ทำไมไม่ความรู้ตัวเพราะได้สร้างความรู้สึกตัว พอเราสร้างความรู้สึกตัวเราก็มีสึกตัวความหลงก็ไม่เกิดขึ้นแก่เรา ก็เป็นเทวดา ไม่คิดชั่วไม่พูดชั่วละอายบาป เทวธรรม มันก็เกิดขึ้นในบ้านในเมืองในกายในใจเราเนี่ย ได้บุญก็ได้ตรงนี้เอากายมาผิดเป็นบุญเอาใจมาผิดเป็นบุญ กายก็สุจริตใจก็สุจริต ทำแต่ความดี นี่ คือสัจธรรมคือตัวศาสนา ศาสนาก็ไม่สามารถที่จะแยกไปจากชีวิตของเราได้ ชีวิตของเรานี่เป็นตัวศาสนา เป็นตัวเผยแผ่ศาสนา ไปทำดีให้ลูกให้หลานเห็นไปพูดดีให้ลูกให้หลานได้ยิน ไปใช้ความคิดความอ่านดีๆอยู่กับลูกกับหลาน นักสอนศาสนาคือพ่อคือแม่คือเราทุกคนเรามาศึกษาเรามาปฏิบัติ เราได้ประโยชน์เราได้เกิดอย่างนี้อย่างนี้ก็ไปบอก ทำให้เขาดู อยู่ให้เขาเห็น